สี่ศูนย์สามหก โอ้โหครับนี่ โอ้ยกลับรถกันกลางทางรถไฟเลยแท็กซี่ เสียงเครื่องกั้นลงนะครับ วีดไว้วีดไว้ มี จี เค มานะครับ รถนี่จอดชิดทางกันเลยนะครับโอ้โหคันนี้นี่ หน้ามอเตอร์ไซค์นี่จอกับ กับรางเลยนะครับ อ๋อเจ้าที่บอกให้ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย มาแล้วครับโน่นครับ จี เค สี่ศูนย์ สามหก สี่ศูนย์สามแปดแล้วก็ จี เอ สี่ห้าห้าเจ็ด นำส่งโรงงานมักกะสัน เครื่องกั้นขึ้นครับ วันนี้เดินเข้ามา ใต้สถานี ราชปรารภนะฮะ ทางที่เดินไปก็เป็นฝั่งพญาไทนะครับนี่คือริมทางรถไฟ จุดนี้ก็จะมีสิ่งของนะวางเต็มเลย ข้างๆ ทั้งสองฝั่ง วันนี้มาร้านแจ็คคอฟฟี่ครับ อยู่ริมทางรถไฟนะครับ
เอาแล้วมาขายซับกันแบบนี้ได้เหรอ
นี่ แล้วก็นี่ครับมาขาย แต่คนละสไตล์นะครับแต่มายืนขายใกล้กันขอน้ำแข็งกันด้วย
เป็นไงนี่ดูสี
เราอยู่ข้างทางอยู่ตรงกลางระหว่าง พญาไทแล้วก็ ราชปรารภนะครับ
นี่ดูสี
ก็เป็นคาเฟ่ตรงนั้นมีจุดนั่งถ่ายรูปนะ
มีของพ่อเขาแหม
ก็ไม่รู้สวยหรือเปล่าไม่รู้
นี่เป็นไงอ่ะหมดไม่มีที่ตาก
วันนี้ก็อยู่
ต้องโชคล้างแล้วล้างกะทิ
ก็มาลองชิมกาแฟ ริมทางรถไฟครับ
ล้างกะทิเอง
กิมมิไม่มี แจ็คเปรียว เอาเอาอะไร มีทางให้กลับ
หัวเดียวอ่ะ หัวเดียวไม่ปาอะไรมาเลย
ถ่ายได้ก็ถ่าย
ไม่ได้มันมาฝั่งนี้ มาแล้วครับคุณปู่สี่ศูนย์สามหกนะครับ เฮ้ยเยอะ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 
邪魔だって
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
จี เค สี่ศูนย์สามหก วิ่งผ่านช่วงชุมชน อยู่ระหว่างทางระหว่างราชปรารภกับพญาไทนะครับ อันนี้ก็เดินมาชิมกาแฟกลางทางนะแจ็คคอฟฟี่ เร็ว
ระวังหลังนะ ไอแลนด์เรียวแฟน
ก็เป็นต่างชาตินะครับ เดินมาถ่ายรูป ถ่ายรถไฟถ่ายริมทางริมราง ส่วนนี้ก็ร้านกาแฟครับอยู่ริมทางรถไฟเหมือนกัน นี่ริมทางรถไฟนะครับ นี่นักท่องเที่ยวครับเดินลากกระเป๋าเข้าข้างทาง
สอง
อยู่ระหว่างราชปรารภกับพญาไทนะฮะ ขบวนสองแปดศูนย์จากกบินทร์บุรี เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่กบิน ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก <laughs> มาจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะฮะจำผิดอีกแล้ว